คุณเคยคิดบ้างไหม เหนือท้องฟ้าให้อะไรกับเรา บางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่ให้ประโยชน์กับเรามากมาย ให้ช่วยค้นหา ให้ช่วยนำทาง ให้ภาพที่ยิ่งใหญ่ ให้การเข้าถึงในทุกพื้นที่ เพื่อค้นพบมิตรภาพใหม่ๆ ให้ความรู้สึกที่ใกล้กันเสมอ เติมความรู้สึกให้ผู้คนมากมาย เพื่อให้ดาวเทียมไทยยังคงมีอยู่ต่อไป กสทช.จะรักษาสิทธิวงโคจรดาวเทียม เพื่อประโยชน์และความสุขของคนไทยตลอดไป